มีใครเคยกินโอวัลตินรสโรงเรียนบ้างไหมคะ อร่อยหอมหวานจนเราต้องวิ่งวนไปต่อแถวกินหลายๆรอบเลยในตอนเด็กๆ วันนี้จะมาแจกสูตรค่ะ เราไปทำกันเลย นำน้ำร้อนมา หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตักผงโอวัลตินสูตรสามลงไป สี่ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับสูตรสามนี้จะมีความเข้มข้นของรสโกโก้มากกว่าสูตรอื่นค่ะ โอวัลตินรสโรงเรียนเนี่ยจะต้องมีรสชาติเข้มข้นเราจึงตักลงไป สี่ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ให้เราคนจนผงโอวัลตินละลายหมดเลยค่ะ นำน้ำเย็นมา หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เทตามลงไป วิธีการนี้เรียกว่าน็อกน้ำเย็นจะทำให้โอวัลตินเข้มข้นขึ้นค่ะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเติมนมข้นหวานตาเหยี่ยวฟอลคอนลงไป หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตัวโอวัลตินรสโรงเรียนจะมีรสชาติเข้มข้นหวานมันจึงเติมในปริมาณเท่านี้ ถ้าใครชอบหวานน้อยสามารถปรับลดปริมาณนมข้นหวานได้ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย คนแรงๆเลยนะคะ หาภาชนะที่เป็นแก้วเอาไว้สำหรับใส่โอวัลตินค่ะ จะเป็นแก้วน้ำหรือว่าขวดแก้วก็ได้ จะทำให้โอวัลตินหอมแล้วก็เย็นจัดอร่อยเข้มข้นค่ะ เอาไปแช่เย็นในตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนรสชาติจะเข้มข้นหวานมันนัวเหมือนโอวัลตินรสโรงเรียน วันต่อมาเราคนให้ทั่วค่ะ แล้วก็สามารถเทใส่แก้วกินได้เลยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ